สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ผมเกษตรพาเพลินมาให้อาหารปลาดุกตอบค่ำ ก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง ปลานี่ตอนนี้อยู่ประมาณ 3 ตัวโลก็มี 4 ตัวโลก็มี 5 ตัวโลก็มี เนื่องจากเลี้ยงหลายโพดพี่น้อง มันแน่น ปล่อยหลาย บ่อบ่ใหญ่เด้พี่น้อง ประมาณ 2 เมตร แต่ว่ามันเป็นรูปคล้ายๆนี่นะ เฮ็ดเป็นรูปโคกหนองนาประมาณนี้พี่น้อง เห็นบ่ นี่ปลูกกล้วยไว้แต่โดนแล้วล่ะ พอดีว่าตอนเฮ็ดบ่อนั่นบ่ได้ขุดต้นกล้วยออก ก็เลยขุดล้อมต้นกล้วย ก็เป็นรูปทรงประมาณนี้ ปลานี่ก็ถ้าเหยียดนะ ถ้าเหยียดก็ประมาณ 2 เมตร คูณ 3 เมตรนี่แหละ คูณ 3 3 เมตร 50 ถือว่าบ่อบ่ใหญ่พี่น้อง แต่ว่าน้ำก็ประมาณ 50 เซนนะ ความลึก ปลานี่ถ้าบ่อประมาณนี้ อย่างที่ผมเคยเล่าไปในคลิปก่อนนี่ล่ะ เฮาจะต้องเลี้ยงประมาณเต็มที่นี่ 150 โตพี่น้อง ซึ่งปลาน่ะจะใหญ่ไว อันนี้มันก็มีโตที่ใหญ่ไวคือกันพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นอาจจะกินบ่ทันกันก็มีนะ เนื่องจากมันแน่น แล้วก็ถ้าปลานี่ถ้ามันแน่นหลายนี่มันก็จะบ่ใหญ่ มันใหญ่แต่หัว โตมันสิสั้นเรียว นี่เป็นเคล็ดลับเลยพี่น้อง อาหารนี่สามารถให้กินหยังได้แน่ หนึ่ง เช่น เอาฮำหมักยีสต์มาตากแดดให้แห้งแล้วก็ปั้น <coughs> ปั้นให้ ปั้นแล้วไปตากแดดก็ได้พี่น้อง ปั้นใส่ไอ้กากพร้าวก็ได้ ไอ้นั่นนะ ไอ้ที่เป็นกากพร้าวที่เฮาคั้นกะทิออกแล้วนะ แต่ว่าคันเฮาผสมฮำหลายนี่ก็บ่ต้องดอกก็ได้นะ เฮาก็สามารถให้กินเป็นอาหารเสริมได้ ซึ่งมันก็ซ่อยลดต้นทุนได้อยู่ ผมเคยให้กินตลอดล่ะ แต่ว่าช่วงนี้ฝนมันตก บ่ได้ตากไอ้เจ้ากากมันที่หมักยีสต์ไว้นะ ก็เลย ถ้าเฮาโยนลงไปมันก็จะละลายไปเลยนี่นะ มันบ่ลอย กากมันหมักยีสต์นี่เฮามาตากแดดมันก็จะจับโตเป็นก้อน เฮาโยนลงไปปุ๊บ ปลารุ่นนี้จะกินได้เป็นอย่างดีเลย กินพอดีคำ กินเบิดเลยพี่น้อง แต่อันนี้ก็แล้วแต่พี่น้อง อันนี้เว้าสู่ฟังซื่อๆเนาะ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าผู้ใดจะเลี้ยงไว้กินเองนี่ดีเลยพี่น้อง ซึ่งเฮาบ่จำเป็นต้องให้กินอาหารตลอดก็ได้ ให้กินมื้อเว้นมื้อก็ได้ หรือให้กินอาหารหลักนี่จักมื้อละเทื่อ ที่เหลือนี่ก็ให้กินพวก เศษผักบุ้งซี้นี่พี่น้อง เอาผักบุ้งมาโยนลงบ่อซี้ เพิ่นก็กิน นี่เห็นบ่ ผักตบชวาพี่น้อง เอามาปล่อยไว้เด้อ ปลาดุกนี่มักฮากผักตบชวา แต่ว่าเราต้องเฮ็ดหม่องกั้นไว้เด้ อย่าให้มันลอยไปลอยมา เราเอาไม้กั้นไว้แล้วเฮ็ดให้มันอยู่ในโซนของมันเลย มันจะได้เป็นที่พักอาศัยของปลานำ แล้วฮากผักตบชวานี่เป็นอาหารของปลาดุกเป็นอย่างดี อันนี้นะพี่น้อง ผมอิงมาจากธรรมชาติ หม่องใดมีผักตบชวานี่ เทื่อเคยใส่เบ็ดแต่ก่อนเนี่ย โอ้ย กินดีคัก ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงไว้เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับผม